ทางหลวงหมายเลขหนึ่งหนึ่งสี่แปดเป็นทางหลวงเชื่อมระหว่างอำเภอท่าวังผาจังหวัดน่านกับอำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยาและเป็นเส้นทางที่ใช้เดินทางไปสู่สถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงของอำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยาคือวนอุทยานภูลังกาซึ่งนักท่องเที่ยวนิยมเดินทางมาท่องเที่ยวในช่วงปลายฝนต้นหนาวตลอดเส้นทางมีลักษณะคดเคี้ยวและขึ้นเขาสูงชันเป็นส่วนใหญ่กรมทางหลวงจึงมีแผนปรับปรุงแนวเส้นทางโครงการให้มีความสะดวกปลอดภัยต่อผู้สัญจรบรรเทาปัญหาทางจราจรลดความเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพโครงข่ายทางหลวงสำหรับการเดินทางการท่องเที่ยว จากการตรวจสอบพื้นที่โครงการพบว่าแนวเส้นทางโครงการตัดผ่านพื้นที่อุทยานแห่งชาติถ้ำสะเกินเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าดอยผาช้างและพื้นที่ชั้นคุณภาพลุ่มน้ำชั้น หนึ่ง เอ และชั้น สอง ทำให้โครงการเข้าข่ายต้องจัดทำรายงานประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อม อี ไอ เอ ก่อนการพัฒนาโครงการดังนั้นสำนักสำรวจและออกแบบกรมทางหลวงจึงได้ว่าจ้างกลุ่มบริษัทที่ปรึกษาประกอบด้วยบริษัท เอ็ม เอ เอ Consultant จำกัดร่วมกับบริษัท ENTIC จำกัดและบริษัท Megatech Consultant จำกัดให้ดำเนินการสำรวจและออกแบบทางหลวงสี่ช่องจราจรบนทางหลวงหมายเลขหนึ่งหนึ่งสี่แปดช่วงบ้านผาหลักถึงบ้านสะเกินพื้นที่ศึกษาโครงการมีจุดเริ่มต้นโครงการที่กม ห้าสิบบวกศูนย์ศูนย์ศูนย์และสิ้นสุดโครงการที่กม หกสิบห้าบวกหนึ่งเจ็ดเจ็ด รวมระยะทาง สิบห้าจุดหนึ่งเจ็ดเจ็ด กิโลเมตรครอบคลุมพื้นที่สองจังหวัดสองอำเภอสองตำบล คือตำบลยอดอำเภอสองแควจังหวัดน่าน และตำบลผาช้างน้อยอำเภอปงจังหวัดพะเยาจากการศึกษาแนวเส้นทางของโครงการพบว่าในช่วงกม ห้าสิบบวกศูนย์ศูนย์ศูนย์ถึงกม หกสิบห้าบวกหนึ่งเจ็ดเจ็ดระยะทางรวม สิบห้าจุดหนึ่งเจ็ดเจ็ด กิโลเมตรมีโค้งทางราบจำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบ โค้งอยู่ในพื้นที่เขาสูงชันทำให้ความเร็วในการเดินทางอยู่ต่ำกว่าข้อกำหนดขั้นต่ำของมาตรฐานกรมทางหลวงดังนั้นจะต้องมีการปรับแนวเส้นทางเพื่อลดความคดเคี้ยวและลดจำนวนโค้งที่มีลักษณะโค้งรัศมีแคบเพื่อให้เป็นไปตามมาตรฐานการออกแบบของกรมทางหลวงและเพื่อเพิ่มศักยภาพของการเดินทางที่สะดวกและปลอดภัยโดยเฉพาะในช่วงกม ห้าสิบห้าบวกห้าศูนย์ศูนย์ ถึงกม ห้าสิบหกบวกห้าศูนย์ศูนย์ ซึ่งเป็นบริเวณที่เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้ง โดยในบริเวณดังกล่าวได้กำหนดแนวทางเลือกในการปรับปรุงแนวเส้นทาง สาม แนวทางเลือกได้แก่ แนวทางเลือกที่หนึ่งเป็นการปรับปรุงแนวทางราบโดยยึดเอาแนวเส้นทางเดิมเป็นแนวหลักแต่ทำการขยายโค้งให้มีรัศมีกว้างมากขึ้นเพื่อให้รองรับกับความเร็วในการเดินทางให้ดียิ่งขึ้นรวมถึงปรับความลาดชันทางดิ่งให้มีความลาดชันน้อยลงแนวทางเลือกที่สองเป็นการปรับปรุงแนวทางราบโดยทำการเพิ่มระยะทางของแนวเส้นทางให้มีความยาวมากขึ้น พร้อมกับปรับรัศมีความโค้งเพื่อให้รองรับกับความเร็วในการเดินทางให้ดียิ่งขึ้น จากการปรับปรุงความลาดชันส่วนใหญ่จะลดลง แนวทางเลือกที่สามเป็นการปรับปรุงแนวทางราบโดยทำการเพิ่มระยะทางของแนวเส้นทางให้มีความยาวมากขึ้นโดยการออกแบบเป็นลักษณะเลี้ยววน ลูปแลมพร้อมกับปรับรัศมีความโค้งเพื่อให้รองรับกับความเร็วในการเดินทางให้ดียิ่งขึ้นจากการปรับปรุงความลาดชันจะลดลงเนื่องจากระยะทางเพิ่มขึ้นซึ่งการคัดเลือกแนวเส้นทางของโครงการมีหลักเกณฑ์ในการคัดเลือกครอบคลุมปัจจัยหลักสามด้านประกอบด้วยด้านวิศวกรรมและจราจร ด้านเศรษฐกิจการลงทุน และด้านสิ่งแวดล้อมจากการพิจารณาพบว่าแนวทางเลือกที่หนึ่งมีความเหมาะสมที่สุดซึ่งเป็นการปรับปรุงแนวทางราบโดยยึดเอาแนวเส้นทางเดิมเป็นแนวหลักและทำการขยายโค้งให้รัศมีกว้างมากขึ้นและมีความชันในแนวดิ่งลดลงสำหรับในบริเวณที่ไม่มีการคัดเลือกแนวเส้นทางจะพิจารณารูปแบบถนนโครงการเป็นสามรูปแบบตามความเหมาะสมของพื้นที่ได้แก่รูปแบบทั่วไป รูปแบบสำหรับพื้นที่ภูเขาและรูปแบบสำหรับพื้นที่ชุมชนรูปแบบทั่วไปของโครงการจะทำการปรับปรุงภายในเขตทาง สี่สิบ เมตรให้ได้ตามมาตรฐานชั้นทางชั้นที่หนึ่งของกรมทางหลวงโดยเป็นถนนขนาดสองช่องจราจรมีความกว้างช่องจราจรละ สามจุดห้าศูนย์ เมตรและทำการขยายไหล่ทางเพิ่มจาก หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ เมตรเป็น สองจุดห้าศูนย์ เมตรเพื่อเพิ่มความปลอดภัยต่อผู้ใช้ทางในการใช้พื้นที่ไหล่ทางเพื่อจอดรถในกรณีฉุกเฉินโดยรูปแบบนี้จะดำเนินการในช่วงพื้นที่ราบ กม ห้าสิบ บวก ศูนย์ศูนย์ศูนย์ ถึง กม ห้าสิบเอ็ด บวก สี่เจ็ดแปด กม ห้าสิบสอง บวก แปดแปดห้า ถึง กม ห้าสิบสี่ บวก หนึ่งห้าศูนย์ กม หกสิบ บวก ห้าสองสอง ถึง กม หกสิบ บวก แปดหนึ่งศูนย์ และ กม หกสิบเอ็ด บวก เจ็ดแปดห้า ถึง กม หกสิบสาม บวก เก้าสองห้า รูปแบบสำหรับพื้นที่ภูเขา สำหรับพื้นที่ภูเขาที่มีความลาดชันสูงจะมีการพิจารณาถึงความจำเป็นในการออกแบบช่องจราจรไต่เขาจากปริมาณจราจร สัดส่วนรถบรรทุก ระยะทางชันรวมถึงความชันของถนนโดยถนนที่มีความลาดชันสูงเป็นระยะทางไกลจะส่งผลต่อความเร็วของรถบรรทุกให้ลดลงซึ่งหากความเร็วของรถบรรทุกลดลงเกินกว่าเกณฑ์ที่กำหนดจะส่งผลกระทบต่อระดับการให้บริการของถนนในภาพรวมแนวทางการแก้ไขจะดำเนินการออกแบบช่องจราจรไต่เขาขนาดความกว้างช่องจราจร สามจุดห้าศูนย์ เมตรและไหล่ทาง หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ เมตรสำหรับรถบรรทุกหรือรถที่มีความเร็วต่ำตามข้อกำหนดของกรมทางหลวงซึ่งรูปแบบดังกล่าวจะพิจารณากำหนดในช่วงพื้นที่ที่เป็นภูเขาบริเวณ กม ห้าสิบเอ็ด บวก สี่เจ็ดแปด ถึง กม ห้าสิบสอง บวก แปดแปดห้า กม ห้าสิบสี่ บวก หกเจ็ดห้า ถึง กม หกสิบ บวก ห้าสอ สอง และ กม หกสิบ บวกแปดหนึ่งศูนย์ ถึง กม หกสิบเอ็ด บวกเจ็ดแปดห้า รูปแบบสำหรับพื้นที่ชุมชน สำหรับพื้นที่ชุมชน พิจารณาปรับปรุงถนนโครงการเป็นสี่ช่องจราจร ความกว้างช่องจราจรละ สามจุดห้าศูนย์ เมตร มีไหลทางด้านละ สองจุดห้าศูนย์ เมตร มีเกาะกลางแบบเกาะยกกว้าง สองจุดศูนย์ศูนย์ เมตร มีการติดตั้งไฟฟ้าแสงสว่าง เพื่ออำนวยความสะดวกและความปลอดภัย ป้องกันการเกิดอุบัติเหตุแก่ผู้ใช้ทาง รวมถึงประชาชนในพื้นที่ โดยรูปแบบดังกล่าว จะพิจารณากำหนดในช่วงหมู่บ้านน้ำเกาะ ช่วง กม ห้าสิบสี่ บวกหนึ่งห้าศูนย์ ถึง กม ห้าสิบสี่ บวกหกเจ็ดห้า และบ้านสะเกิน ช่วง กม หกสิบสาม บวกเก้าสองห้า ถึงจุดสิ้นสุดโครงการ กม หกสิบห้า บวกหนึ่งเจ็ดเจ็ด โครงการได้ออกแบบทางแยกจำนวนหนึ่งแห่ง บริเวณบ้านสะเกิน กม หกสิบสี่ บวกสามสองหนึ่ง ซึ่งเป็นทางแยกเข้าสู่สถานที่ท่องเที่ยวอุทยานแห่งชาติถ้ำสะเกิน และได้ออกแบบให้มีจุดกลับรถไว้บริเวณ กม หกสิบสาม บวกเก้าเจ็ดห้า และ กม หกสิบสี่ บวกแปดศูนย์ศูนย์ ช่วงที่ผ่านชุมชนหมู่บ้านสะเกิน โดยช่องทางสำหรับกลับรถมีความกว้าง ห้าจุดศูนย์ศูนย์ เมตร ทั้งนี้เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกและเพิ่มความปลอดภัยในการเดินข้ามถนนของนักเรียน ได้ออกแบบให้มีสะพานลอยบริเวณหน้าโรงเรียนบ้านสะเกิน กม หกสิบสี่ บวกสองเก้าสอง โครงการได้ออกแบบทางสถาปัตยกรรมและภูมิทัศน์จำนวนสองแห่ง คือ หนึ่ง ออกแบบจุดพักรถ จุดชมวิว บริเวณ กม ห้าสิบแปด บวกสองศูนย์ศูนย์ สอง ออกแบบจุดจอดรถชมวิวภูลังกา บริเวณ กม หกสิบสอง บวกศูนย์ศูนย์ศูนย์ ซึ่งเป็นบริเวณที่มีทัศนียภาพของทิวทัศน์ภูเขาและธรรมชาติที่สวยงาม อย่างไรก็ตาม การพัฒนาโครงการย่อมก่อให้เกิดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและสังคม กรมทางหลวงจึงได้มีการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อม และกำหนดมาตรการป้องกัน แก้ไข และลดผลกระทบสิ่งแวดล้อม ทั้งในระยะก่อสร้างและระยะดำเนินการ โดยมีมาตรการที่สำคัญ เช่น หนึ่ง ฉีดพรมน้ำบริเวณพื้นที่ก่อสร้างที่มีการขุดเปิดหน้าดิน รวมทั้งบริเวณที่มีการถม บด อัด หรือปรับสภาพพื้นที่ที่ก่อสร้างใกล้เคียงพื้นที่ชุมชนหรือพื้นที่อ่อนไหว และบริเวณพื้นที่เก็บกองดิน เพื่อลดการฟุ้งกระจายของฝุ่นละออง สอง หลีกเลี่ยงการดำเนินงานในเวลากลางคืน เพื่อมิให้รบกวนการพักผ่อนของประชาชน ถ้าในกรณีที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงกิจกรรมที่มีเสียงดังได้ จะต้องแจ้งให้ผู้นำชุมชนและประชาชนในพื้นที่ได้รับทราบล่วงหน้า สาม เร่งดำเนินกิจกรรมการก่อสร้างที่ก่อให้เกิดการชะล้างหน้าดินในช่วงฤดูแล้ง เพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาการชะล้างหน้าดินในช่วงฤดูฝน สี่ หลีกเลี่ยงกิจกรรมก่อสร้างในช่วงเวลากลางคืน สิบแปดถึงห้านาฬิกา เพื่อลดผลกระทบต่อการรบกวนสัตว์ป่า ทั้งนี้หากมีความจำเป็นต้องดำเนินการก่อสร้างในช่วงเวลาดังกล่าว ให้ดำเนินการได้เฉพาะกิจกรรมทั่วไปที่ไม่ใช่กิจกรรมการก่อสร้างหนักที่ก่อให้เกิดเสียงดัง หรือความสั่นสะเทือนมากผิดปกติ ห้า กรมทางหลวงจัดตั้งงบประมาณในการปลูกป่าทดแทน และการบำรุงรักษาให้กรมป่าไม้โดยพิจารณาเลือกพื้นที่ปลูกป่าทดแทน และใช้ชนิดพันธุ์ไม้ตามที่กรมอุทยานแห่งชาติ สัตว์ป่าและพืชพันธุ์ และกรมป่าไม้เห็นสมควร หก การประชาสัมพันธ์ข้อมูลของโครงการ ให้แก่ประชาชนในบริเวณพื้นที่โครงการ ได้รับทราบล่วงหน้าไม่น้อยกว่า สามสิบ วัน ก่อนเข้าดำเนินการก่อสร้าง รวมทั้งติดตั้งป้ายประชาสัมพันธ์ข้อมูลโครงการ บริเวณจุดเริ่มต้น และจุดสิ้นสุดโครงการ นอกจากนี้ยังได้มีการกำหนดมาตรการติดตามตรวจสอบคุณภาพสิ่งแวดล้อม ทั้งในระยะก่อสร้างและระยะดำเนินการ เพื่อเฝ้าระวังผลกระทบที่จะเกิดขึ้น นอกจากนี้กรมทางหลวงได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการมีส่วนร่วมของประชาชน อันจะเอื้อประโยชน์สูงสุดในการดำเนินงาน จึงได้จัดให้มีกิจกรรมด้านการมีส่วนร่วมของประชาชน ประกอบด้วย หนึ่ง การเข้าพบเพื่อปรึกษาหารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เมื่อวันที่ เจ็ด เมษายน และวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สอง การเข้าพบหน่วยงานสาธารณูปโภคที่เกี่ยวข้อง เมื่อวันที่ สิบ พฤษภาคม และระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก พฤษภาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สาม การประชุมปฐมนิเทศโครงการ สัมมนาครั้งที่หนึ่ง เมื่อวันที่ สิบ พฤษภาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สี่ การประชุมกลุ่มย่อยเพื่อหารือแนวทางเลือกของโครงการ กลุ่มย่อยครั้งที่หนึ่ง เมื่อวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ห้า การประชุมสรุปผลการคัดเลือกรูปแบบการพัฒนาโครงการ สัมมนาครั้งที่สอง เมื่อวันที่ สิบหก พฤศจิกายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หก การประชุมหารือมาตรการลดผลกระทบสิ่งแวดล้อม กลุ่มย่อยครั้งที่สอง ดำเนินการไปเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และการประชุมสรุปผลการศึกษาโครงการ สัมมนาครั้งที่สาม ในวันที่ สิบสอง ธันวาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รวมถึงได้มีการประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารอย่างต่อเนื่อง ผ่านสื่อรูปแบบต่างๆ ได้แก่ เว็บไซต์โครงการ ไลน์โครงการ เป็นต้น ทั้งนี้กรมทางหลวงมุ่งหวังเป็นอย่างยิ่งว่า โครงการจ้างวิศวกรที่ปรึกษา สำรวจและออกแบบทางหลวงสี่ช่องจราจร บนทางหลวงหมายเลข หนึ่งหนึ่งสี่แปด ช่วง บ้านผาหลัก ถึง บ้านสะเกิน เป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยบรรเทาปัญหาการจราจรให้มีความสะดวก ปลอดภัยต่อผู้สัญจร และลดความเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุ รวมถึงเป็นการพัฒนาคุณภาพการให้บริการของระบบทางหลวงในพื้นที่จังหวัดน่าน และจังหวัดพะเยาต่อไป สำนักสำรวจและออกแบบกรมทางหลวง กระทรวงคมนาคม มุ่งพัฒนาและดูแลบริหารจัดการโครงข่ายทางหลวงที่สะดวก เชื่อมโยง เข้าถึง ปลอดภัย ตามมาตรฐานลำดับชั้นทางหลวงที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมและคนทุกกลุ่ม